ทำเอาปารีสสุดหวาน ลิซ่า เฟรเดริก ควงกันดินเนอร์ แถมลือสนั่น เตรียมเปิดไลน์แฟชั่นร่วมกับ LVMH เรียกว่าถึงแม้จะยังไม่มีการยืนยันความสัมพันธ์ออกมา ว่าน้องลิซ่ากับเฟรเดริก อาร์โนเป็นความสัมพันธ์แบบไหน เกินเพื่อนร่วมงานหรือไม่ แต่ดูจากการดูแลเอาใจใส่ที่ฝ่ายชายมีต่อไอดอลสาวชาวไทย ก็ดูเหมือนว่างานนี้จะทำเอาแฟนๆจิกหมอนไปตามๆกันค่ะ และนับตั้งแต่ที่น้องลิซ่าเดินทางไปถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเพื่อร่วมแสดงโชว์สุดพิเศษบนเวที Crazy Horse ก็มีข่าวลือว่าเฟรเดริก อาร์โนได้ส่งทีมบอดี้การ์ดของ LVMH มาดูแลน้องลิซ่า และเหมือนจะนั่งอยู่ในรถตู้ที่มารับน้องลิซ่าที่สนามบินอีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นค่ะในโชว์รอบแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเฟรเดริกก็ขนครอบครัวมาดูโชว์ของน้องลิซ่า โดยมีทั้งมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอย่างเบอร์นาร์ด อาร์โนผู้เป็นพ่อ รวมถึงเฮเลนเมอร์ซิเออร์ผู้เป็นแม่ และชองอาร์โนน้องชาย มาร่วมชมโชว์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ และในวันปิดโชว์เฟรเดริกก็ยังคงมาให้กำลังใจน้องลิซ่าด้วยเช่นกัน พร้อมกับอยู่ด้วยกันตลอดในงาน After Party ฉลองปิดโชว์สุดพิเศษของน้องลิซ่า โดยล่าสุดมีรายงานว่าทั้งคู่ได้ควงกันออกเดทที่ร้านอาหารในฝรั่งเศส ซึ่งงานนี้เฟรเดริกยังได้พบปะพูดคุยกับพิธีกรชื่อดังอย่างวูดดี้มิลินทจินดา ซึ่งแฟนคลับที่อยู่ในร้านอาหารได้เผยคลิปที่น้องลิซ่านั่งข้างๆเฟรเดริก แล้วก็มีโมเมนต์ใกล้ชิดกันด้วยค่ะ และนอกจากนั้นยังมีคลิปที่แชร์กันในโซเชียลมีเดีย ดูเหมือนว่าทั้งคู่ได้ขึ้นรถคันเดียวกันกลับที่พักอีกด้วย และอย่างไรก็ตามค่ะ แม้การต่อสัญญาของน้องลิซ่ากับค่ายเดิมอย่าง วาย จี Entertainment จะยังไม่มีความคืบหน้าออกมารายงาน แต่มีข่าวลือหนาหูที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ณเวลานี้ ว่าน้องลิซ่ากำลังเดินตามรอยแม่ค้าคนหนึ่งรีฮันน่าที่วางไม้ไปออกแบรนด์ของตนเองภายใต้ชื่อ Fenty กับ LVMH จนขึ้นแท่นเศรษฐีนีไปแล้ว ซึ่งน้องลิซ่าจะร่วมมือกับ LVMH บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ครอบครัวอาร์โนเป็นเจ้าของในการออกไลน์แฟชั่นของตนเองเช่นกันค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นอกจากจะจับตาความสัมพันธ์ระหว่างน้องลิซ่ากับเฟรเดริกแล้ว ยังต้องจับตาดูว่าน้องลิซ่าจะโบกมือลาสังกัดเก่า แล้วมุ่งสู่ฮอลลีวูดเต็มตัวหรือไม่ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่า blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ